มาดูตัวแรก อันนี้
อื้อหือ
อือหือ
หมาไม่
ถอดโบอันเก่าออกนะครับ
ต่อไปเราก็ทำการดึงจมูกออกนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนใยเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการเย็บรอยแผลเหมือนเดิมเลย
และนี่คือหลังจากที่เราเย็บติดโบด้านบนกับด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ อือหือ ไม่ทำอะไรมากันครับเนี่ย เราจะมาดูหลังหลังจากเราทำไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้นี่คือสภาพเป็นไง
จมูก จมูกกับผ้าปากเปื่อยเนี่ยขาดหมดแล้ว อันนี้ต้องเปลี่ยนชิ้นนี้แล้วเนี่ยจมูก ตาที่ต้องเปลี่ยนตาแน่นอน ตามันถลอกหมดแล้วน่าจะเนี่ยจุดเนี่ยขาด แล้วก็เปลี่ยนใยทำสปาขนให้มันนุ่ม ก็เขาบอกให้เปิดเป็นโรงพยาบาลตุ๊กตาอยู่ ก็คิดดู เนี่ยผอ.อยู่นี่
เนี่ยผอ
เขาก็บอก หน้าไม่ ไม่น่าเป็นคนมายุ่งกับเรื่องตุ๊กตา ไม่น่ามานั่งเย็บผ้า น่าแบบอยู่อู่ซ่อมรถมากกว่า ประมาณเนี้ยครับ
หน้าที่นี่เขาสักกันทุกคนไหมคะ
บังเอิญมากกว่าครับ บังเอิญมาเจอกันแล้วเราซ่อมให้เขา แล้วเขาประทับใจ หรือว่าดีใจในการได้เห็นผลงานเรา มันก็เหมือนโอเค เราก็ดีใจ ผมหมอดอส หมอรักษาตุ๊กตาครับ
ตอนเราเปิดร้านเนี่ย การซ่อมนี่มาคู่กันเลยไหม
ไม่ครับผม งานซ่อมนี่เพิ่งมามี มีนานี่เอง ลูกค้า คะยั้นคะยอช่วยซ่อมหน่อย ช่วยซ่อมหน่อย ก็เลยลองซ่อมตั้งแต่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง พอตัวที่สาม ลูกชายบอกทำไมไม่ทำคอนเทนต์ลงไป
บอกลูกค้าบอกว่าเราจะซ่อมงานที่เรามองเห็นมองเขาโครงเดิมเห็นนะฮะ แต่ดูลูกค้าส่งมา และนี่คือการแก้ปัญหาก็คือการเขียนรายละเอียดมาทั้งหมด ผลออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ
จมูกกับผ้าปากเปื่อยเนี่ยขาดหมดแล้ว อันนี้ต้องเปลี่ยนชิ้นนี้แล้วเนี่ยจมูก ตาที่ต้องเปลี่ยนตาแน่นอน ตามันถลอกหมดแล้ว ใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้แก้ม
เดี๋ยวยกมาให้ดูหน่อย
อันนี้ขาด น่าจะเนี่ยจุดเนี่ยขาด แล้วก็เปลี่ยนใยทำสปาขนให้มันนุ่ม ดอตัวนี้เดี๋ยวไหนทำจมูกด้วยมั้งเนี่ย ก็เขาบอกให้เปิดเป็นโรงพยาบาลตุ๊กตาอยู่ ก็คิดดู เนี่ยผอ.อยู่นี่
เนี่ยผอ ช่างที่นี่เขาสักกันทุกคนไหมคะ
บังเอิญมากกว่าครับ บังเอิญมาเจอกันแล้วแบบ เขาก็บอก หน้าไม่ ไม่น่าเป็นคนมายุ่งกับเรื่องตุ๊กตา ไม่น่ามานั่งเย็บผ้า น่าแบบอยู่อู่ซ่อมรถมากกว่า ประมาณเนี้ยครับ คิดว่าก็สนุกดีครับ ก็ทำทำไปเรื่อยๆ โดยปกติเนี่ยเป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว แล้วยิ่งเราอยู่กับงานซ่อมที่ต้องใช้สมาธิด้วย แล้วก็ที่จะต้องแบบประเมินสถานการณ์ แล้วก็ค่อยๆทำแบบเราไม่สามารถเร่งรีบอะไรได้เลย ทำให้เราเริ่มค่อยๆปรับความเข้าใจแล้วว่าเราแค่ต้องทำไปเรื่อยๆครับแค่นั้นเอง แต่ว่าเราจะไปเร่งกับงานหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้งานก็จะออกมาไม่ดีอีก
น้องหมากระสือไปนะครับ ก็ใช้เวลาผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ วันหลังจากลงคลิปแรกไปนะครับ ตอนนี้น้องหมาก็ได้ผ่านการผ่าตัดรักษาเรียบร้อยแล้ว เราได้เอาไส้กระสือออกไปแล้วครับ
ก่อนนี้เป็นเป็นเซลล์ครับ ก็พอดีย้ายกลับมาอยู่บ้านครับ แล้วก็กำลังจะหางานทำงานใหม่ทำก็เลย search ใน เฟซบุ๊ก เลยลองมาสมัครดู มาสมัครวันแรกก็ลองทำงานเลย แล้วเฮียก็รับเลยตั้งแต่วันแรก หลักๆเลยตอนนี้ก็จะเป็นงานซ่อม รับผิดชอบงานซ่อม ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ทุกอาการนะครับ น่าจะคิดว่าน่าจะซ่อมได้ทุกอาการตอนนี้นะครับ
เอ่อคนไข้ที่มาเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มเล็กๆเลยตั้งแต่เย็บอาจจะแค่เย็บแบบจุดเล็กๆอ่าด้ายขาดหรือว่าเชือกหลุดอะไรเงี้ยครับ จนถึงเปลี่ยนใหม่ทั้งตัวเลย ยากที่สุดน่าจะเป็นประเภทที่ผ้าเปื่อยผ้าบางแบบเนี้ยครับ เราไม่สามารถที่จะแบบเย็บหรือว่าดึงให้ผ้าชิดดึงหลังเข้าหากันได้ มันก็จะขาดออกจากกัน เราก็ต้องใช้ผ้าชิ้นใหม่เลยทำทำตัดแบบขึ้นมาใหม่เลย ผมว่าก็มีความสุขนะครับ ผมเห็นลูกค้าดีใจก็เออเราก็ happy ดีเหมือนกัน เพราะว่าบางตัวมันก็มีความหมายกับเขาเงี้ยแล้วเราพอเราเราซ่อมให้เขาแล้วเขาประทับใจหรือว่าดีใจในการได้เห็นผลงานเรา มันก็เหมือนโอเคเราก็ดีใจดีใจกับลูกค้า
อยู่ที่สภาพและไซส์และขนาดต่างๆด้วยอย่างเช่นลูกตาแตกหรือเปลี่ยนลูกตาคู่หนึ่งเราต้องตอก washer ต้องแกะออกมาก่อนเนี่ยเขาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อย่างอย่างตัวที่เห็นเป็นไวรัลอยู่เนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทเลยเพราะว่ามันไม่มีสภาพอะไรเลยเปลี่ยนผ้าใหม่ทั้งหมดแล้วก็ต้องเขียนแบบไม่แค่มาดาบตัวนั่นเองว่าเป็นลักษณะยังไงนั่นน่ะนั่นน่ะค่อนข้างแพงแล้วมีจริงมีแพงกว่านั้นก็คือหุ้มหมดเลยมันเปื่อยทั้งตัวแล้วหุ้มหุ้มทั้งหมดเลยทั้งอันนั้นอ่ะตกเหยียบ สองพัน แล้วที่เคยแพงที่สุดตอนนี้ก็คือเจ้ามิกกี้เมาส์ของดิสนีย์อายุ สี่สิบ ปี สี่สิบ ปีนี่ยังน้อยนะมีถึง หกสิบ มี หกสิบ ปีก็มีแต่ หกสิบ ปีซ่อมนิดเดียวมันก็เลยราคาไม่สูงแต่ สี่สิบ ปีนี่คือซ่อมเปลี่ยนตั้งแต่ยาเส้นใยทั้งหมดทำมือใหม่เปลี่ยนกางเกงใหม่อ่ะแล้วก็สปาขนอาบน้ำให้เรียบร้อยเลยอันนั้นอ่าอันนั้นตกมันมีสองตัวประมาณ หกพัน บาท ตุ๊กตาแต่ละตัวจะมีสตอรี่ของมัน ความรู้สึกความทรงจำของเขา มันไม่เหมือนกัน อย่างเช่น มันมีตุ๊กตา อย่างเงี้ย มันบางทีเป็นตุ๊กตาของเราเลยนะ ที่เราเราไปจำหน่าย แล้วมันกลับมาซ่อม มันก็อายุสิบเป็นสิบปีแล้วแหละ ผมยังมีอยู่ อ๋อ เปลี่ยนตัวใหม่ไหม เขาไม่เอา ถ้าตัวใหม่ผมคิดให้สองร้อยเก้าสิบ แต่เขาไม่เอา เขาจะเอาตัวเดิม ถ้าตัวเดิมต้องซ่อมในเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เขายอมจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เขาไม่เอาตัวนี้ ยังมีเคสหนึ่งของน้องคนนึง มัน มันเปื่อยแหลกเหลวไปหมดเลย แต่เขายังเก็บไว้ใส่ถุง บางทีเขามันนั่งดมนั่งดู เพราะเป็นของแม่เขาซื้อให้ เป็นรักษาความทรงจำให้ยืนยาวต่อไป ให้เขา ให้เขาได้ได้เห็นอยู่ได้กับเขานานๆขึ้น มันดีกว่ามันแตกสลายเป็นผุยผงเป็นเศษไปเลย